สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ Sutat Gammanee นะครับ ก็นะครับในฐานะผู้ประสานงานในรายวิชาความคิดสร้างสรรค์ในยุค Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับ หรือยุคประเทศไทย สี่จุดศูนย์ นะครับ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะครับ เป็นบทที่ เก้า แล้วนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แล้วก็การทำธุรกิจออนไลน์นะครับ เอ่อ จริงๆบทนี้เป็นเรื่องบทที่น่าจะเป็นคีย์สำคัญของของของตัวนะครับ ของวิชานี้นะครับ เป็นช่องทางที่นะครับทำเงินที่น่าจะทุกคนน่าจะเริ่มได้จริงจากตรงนี้นะครับ ทุกคนขายเป็นอยู่แล้วแต่จะนะครับมีช่องทางยังไงบ้าง แล้วก็สามารถเป็นเป็นมีทฤษฎีอะไรรองรับบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ความหมายของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็ง่ายๆครับ ก็คือการนำสินค้าอะไรก็ตามมาขายผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะครับ ผ่านอินเทอร์เน็ตที่มีความรวดเร็วแล้วก็สะดวกสบายมากกว่านะครับ ผู้ซื้อผู้ขายไม่จำเป็นจะต้องมาเจอกันแบบเห็นหน้านะครับ เจอกันในนะครับโซเชียลก็พอนะครับ ปัจจุบัน Facebook หรืออะไรต่างๆนะครับ มีเครื่องมือสำหรับรองรับตรงนี้ค่อนข้างมากนะครับ ทำให้นะครับสามารถนะครับที่จะใช้เป็นช่องทางโดยที่เราไม่ต้องไปทำเว็บไซต์ให้มันยุ่งยากเหมือนเมื่อก่อนนะครับ เราใช้แค่สื่อนะครับสังคมออนไลน์ที่มี tool ที่รองรับการขายในปัจจุบันนะครับ ก็สามารถนะครับเป็นพ่อค้าแม่ค้าได้อย่างรวดเร็วนะครับ ข้อได้เปรียบของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็คือข้อหนึ่งนะคือเป็นช่องทางที่เพิ่มเติมได้นะครับ หรือเป็นช่องทางหลักก็ได้ในการซื้อขายสินค้านะครับ เอ่อประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับ เพราะเราไม่จำเป็นจะต้องมีหน้าร้านให้มันยุ่งยากนะครับ เรามีสต็อกของ เรามีอินเทอร์เน็ต เรามีโทรศัพท์ เราก็สามารถขายของโพสต์ขายของหรือว่าไลฟ์สดขายของได้นะครับ การเติบโตอินเทอร์เน็ต ความเร็วอินเทอร์เน็ต รวมถึงคนที่เข้ามาสู่นะครับสังคมออนไลน์ ตรงนั้นมันเป็นโอกาส หรือเรียกว่าตลาดนะครับ ที่ทุกคนสามารถเข้ามาทำนะครับการค้าได้เหมือนกับว่า เราเอาของไปวางในที่ที่มีคนจำนวนมากๆในตลาดเป็นร้อยเราว่าเยอะแล้วนะครับ ถ้าเราออกสู่ Facebook เนี่ยนะครับ คนเป็นล้านจะเห็นสินค้าของเรา แต่นะครับในทางหนึ่งก็คือคนขายเหมือนเราก็เยอะเหมือนกันนะครับเขาเรียกว่ามันเป็นข้อได้เปรียบเสียเปรียบกันนะครับ มีความรวดเร็วกว่าการขายสินค้าแบบเดิมนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ โอนเงินส่งของนะครับ ก็ ผู้ขายได้รับสินค้า ผู้ซื้อก็ได้รับสินค้า ผู้ซื้อผู้ขายก็ได้ขายสินค้า ผู้ซื้อก็ได้รับสินค้าอย่างรวดเร็ว นะครับ ธุรกิจพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แบ่งออกเป็นหลายประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือนะครับ เป็น แบบ บี ทู ซี นะครับ ก็คือการขายระหว่าง Business to Consumer นะครับ เรา นะครับ อย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ย ปัจจุบันเขามีแอปที่สำหรับการสั่งของให้มันมาส่งที่บ้านนะครับ ตรงนั้นก็คือเป็นช่องทางของ บี ทู ซี ก็คือเราดีลกับ Business นะครับ ซื้อกับบริษัทนะครับ ให้เขามาส่งนะครับ ส่งที่บ้านก็ได้ หรือว่าส่งอะไรยังไงก็ได้นะครับ เพราะว่าพอมีนะครับเรื่องของวิกฤตโควิดเข้ามาเนี่ย มันทำให้เซเว่นต้องปรับตัวนะครับ เซเว่นจากที่เขานะครับคอยตั้งรับรอลูกค้าทีนี้พอมีโควิดคนออกนอกบ้านน้อยลง คนออกว่านอกบ้านน้อยลงก็ไปเซเว่นน้อยลงนะครับ เซเว่นก็ขายของได้ลดลง ก็ต้องปรับกลยุทธ์ในการวิ่งเข้าหาลูกค้าเองนะครับ อันนี้คือเป็น บี ทู ซี คือเราดีลกับ Business นะครับ อันต่อไปครับเป็นแบบ บี ทู บี Business คุยกันเองครับ ขายเป็นแบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ มันจะมีเว็บไซต์ที่เป็น hub อยู่ หรือว่ามีเครื่องมือที่เป็น hub อยู่ที่ทำให้คนที่เป็นนักธุรกิจคุยกับนักธุรกิจกันเองนะครับ การซื้อในสเกลที่มันใหญ่กว่าซื้อในระดับค้าปลีกนะครับ อ่า ไม่ใช่ค้าปลีกครับขอโทษครับ ค้าส่งนะครับ ผ่าน hub ที่เป็นตัวกลางนะครับ แต่รูปแบบพวกนี้มันก็จะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นแบบ จี ทู จี จี ทู จี ก็คือ government to government นะครับ ก็คือการดีลระหว่างรัฐบาลกับรัฐบาลนะครับ ซื้อขายกันในปริมาณมาก การแลกเปลี่ยนสินค้านะครับ บางทีเราซื้อของเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้อง เอาเงินไปแลกเสมอไป เราเอาสินค้าไปแลกก็ได้นะครับ เรามีข้าวเยอะเราเอาข้าวไปแลกมา เอาเราข้าวไปแลกของมาก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ประเด็นที่เราจะทำความสนใจก็คือแบบ ซี ทู ซี นะครับ ซี ทู ซี ก็คือแบบ consumer to consumer นะครับ แบบเราๆนี่เองแหละขายกันเอง ซื้อกันเองนะครับ วันหนึ่งเราอาจจะเป็นผู้ขาย อีกวันหนึ่งเราอาจจะเป็นผู้ซื้อนะครับ ไม่รู้ตัวนะครับ หรือบางคนมีงานประจำเราก็สามารถมาเป็นคนขายได้นะครับ consumer to consumer นะครับ ส่วนมากจะเกิดกระบวนการที่เรียกว่านะครับ เห็นสินค้านะครับ แล้วก็คุยกันตกลงราคากันโอนเงินแล้วก็ส่งของมันมีอยู่แค่นี้เองนะครับ ไม่ยากนะครับ สตาร์ทอัพนะครับ อยากขายของบนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ คุณต้องมีอะไรบ้างนะครับ ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เครือข่ายอินเทอร์เน็ต และสิ่งสนับสนุนต่างๆนะครับ แล้วก็นะครับ ก็คือหนึ่งคือต้องมีโทรศัพท์อ่ะ ต้องมีอินเทอร์เน็ต ไม่งั้นจะคุยกับใครรู้เรื่องนะครับ เครื่องมือในการจัดการทางด้านการเงินนะครับ บัญชีธนาคารนะครับแอปสำหรับแจ้งเตือนนะครับ message สำหรับการแจ้งเตือนไปสมัครไว้นะครับ ไม่งั้นเงินเข้าเงินออกไม่รู้นะครับ มาจากบัญชีไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน บริการส่งสินค้ายิ่งถ้าผูกนะครับ ผูกไว้กับคนที่รู้จัก ก็คือโทรบอกให้เขามารับ แล้วก็เราแพ็คอย่างเดียว แล้วก็ส่งได้เลยเนี่ยยิ่งสบาย เราไม่ต้องแบกของไปที่สำนักงานเขา เราผูกไว้ได้เลยกรณีที่เราขายเป็นจำนวนมากนะครับ อี เอ็ม เอส พัสดุลงทะเบียนพวกนี้แล้วแต่ช้อยที่เราจะเลือก แล้วก็ขึ้นอยู่กับราคาที่เราตั้งนะครับ หรือเป็นขนส่งเอกชนก็ได้เร็วดีแต่ราคามันสูงกว่านะครับ นะครับ อย่างแรกนะครับเรามีอินเทอร์เน็ตแล้วแล้วเราจะวิ่งไหนอ่ะเราจะไปวางตลาดที่ไหนนะครับมีตลาดอยู่หลายที่นะครับไม่ว่าเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับแต่ละตลาดเนี่ยมันจะมีวิถีที่มันแตกต่างกันนะครับ Shopee Lazada มันจะเป็นแบบหนึ่งเหมาะสำหรับของแบบหนึ่ง Facebook นะครับขายได้หมดทุกอย่างแต่นะครับบางทีมันก็ต้องเสียเงินค่าโฆษณาเนาะนะครับเพื่อ boost โฆษณาของเรา แล้วก็รวมไปถึงต่างประเทศที่มันมีพวก eBay อะไรพวกนี้มันก็จะอีกแบบหนึ่ง eBay มันจะยุ่งยากกว่าแต่ตลาดมันจะใหญ่กว่าข้อกำหนดจะเยอะกว่านะครับอันนี้แล้วแต่เราจะเลือกใช้ของบางอย่างไปอยู่ Shopee อยู่ Lazada บางทีขายไม่ออกเหมือนกันนะครับอย่างพวกงานฝีมือหรือพวกงานอะไรที่เป็น handmade เนี่ยเพราะว่าคนที่เข้าไปใน Shopee Lazada ส่วนมากมันเขาต้องการแบบอะไรที่เป็น mass นะครับ ชัดๆก็คือทั่วๆไปนะครับไม่จำเป็นต้องอะไรเป็น handmade อะไรมากนะครับ เราก็เลือกสักที่หนึ่งถ้าคิดอะไรไม่ออกนู่น Facebook นะครับง่ายๆนะครับ เปิดเพจสักเพจหนึ่งแล้วก็หาลูกค้าให้เขามาเข้ามาไลค์เพจสร้างการมีส่วนร่วมพวกนี้มันแล้วแต่การ boost post ด้วยนะครับมันเป็นกลยุทธ์นะครับซึ่งกลยุทธ์เนี่ยสามารถศึกษาเชิงลึกได้เข้าไปอีกนะครับช่องทางทางการเงินนะครับเรายิ่งเรามีช่องทางในการชำระสินค้าเป็นจำนวนมากก็ยิ่งจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสะดวกนะครับโอนเงินนะครับผ่าน e-banking นี่ก็คือง่ายที่สุดแล้วนะครับอัปเดตขึ้นมาหน่อยเป็น PayPal นะครับหรือเป็นพวก Mastercard เป็นพวกบัตรเครดิตพวกนี้แต่ก็จะต้องมีกระบวนการนะครับที่มันยุ่งยากขึ้นอีกนิดหน่อยนะครับซึ่งส่วนมากถ้าขายผ่าน Facebook เนี่ยคุณจะได้ช่องทางเดียวคือการโอนเงิน นะครับการตัดบัตรผ่านเครดิตมันจะสามารถตัดผ่านเว็บไซต์ได้หรืออะไรทำนองนี้ได้นะครับมันจะวุ่นวายกว่านะครับแต่ถ้าสตาร์ทอัพนะครับเริ่มต้นผมแนะนำว่าไปลอง Facebook ดูก็ได้นะครับ บริการส่งสินค้านะครับบริการหนึ่งตรงนี้ผมจะไม่พูดถึงนะครับเรื่องของการหาสินค้าหรือว่าสินค้าประเภทไหนที่จะเหมาะกับตัวคุณนะครับอันนี้มันเป็นความถนัดของแต่ละคนบางคนชอบเสื้อผ้าบางคนมีตลาดเสื้อผ้าบางคนมีเครือข่ายเสื้อผ้านะครับหรือว่าบางคนมีเครือข่ายในสินค้าชิ้นอื่นก็สามารถหามาได้นะครับบริการส่งสินค้าเนี่ยก็คือหลังจากนะครับมีการดีลตกลงเรื่องงงเรื่องเงินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีการส่งสินค้าไปให้กับนะครับผู้รับนะครับโดยการส่งสินค้าไม่มีหลายรูปแบบอย่างหยาบสุดนะครับอย่างที่รู้นะครับก็คือพัสดุลงทะเบียนนะครับราคาถูกใช้เวลาส่งนานนะครับไม่เหมาะกับสินค้าที่มีความเปราะบางต่างหากนะครับ อี เอ็ม เอส เร็วขึ้นมาหน่อยนะครับตาม tracking ได้นะครับ ได้รับความนิยมมากที่สุดเนื่องจากราคาย่อมเยานะครับแล้วก็เทียบกับ service บริการที่ได้รับนะครับ อี เอ็ม เอส ก็ค่อนข้างจะโอเคหน่อยนะครับ หนึ่งถึงสาม วันขึ้นอยู่กับระยะทางนะครับรองรับการให้บริการราคาแพงนะครับ แล้วก็ราคาสินค้าที่เป็นนะครับได้ทุกอย่างลองไปที่ไปรษณีย์ก็ได้ครับส่งมอเตอร์ไซค์ก็ยังส่งได้นะครับ อัปเกรดขึ้นมาหน่อยถ้าธุรกิจของเราเนี่ยสามารถตั้งราคาสูงได้นะครับ มูลค่าที่ลูกค้ายอมจ่ายนะครับ เพื่อการส่งสินค้าที่รวดเร็วนะครับ เราสามารถ move ไปที่ขนส่งเอกชนก็ได้นะครับ พวก Kerry Express Grab Bike ดี เอช แอล นะครับ หรือ ไลน์ แมน อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับเป็นธุรกิจที่เติบโตค่อนข้างเร็วนะครับ ก่อนหน้านี้ยังมีออฟฟิศอยู่ไม่เยอะเลยพวก Kerry แต่เดี๋ยวนี้ไปที่ไหนก็มี นะครับ พื้นที่เนี่ย มีแทบทุกตำบลเลยมั้ง Kerry นะครับ รวมถึงนะครับ เอ่อ เขาไปทำเขาเรียกว่านะครับ เอ่อ รายย่อยนะครับ Kerry รายย่อยด้วยนะครับ ด้วยการเติบโตของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ทำให้นะครับธุรกิจการขนส่งพวกนี้ก็เติบโตไปด้วย ก็มีการแข่งแย่งแข่งขันอะไรค่อนข้างเยอะนะครับ เราศึกษาโปรศึกษาอะไรต่างๆไว้ดีๆ เราก็สามารถเลือกที่ราคาถูกได้ ประเภทของสินค้าอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มันก็แบ่งเป็นสองอย่างคือหนึ่งเป็นสินค้าแบบดิจิตอล สินค้าแบบดิจิตอลเนี่ยก็พวกเพลงวิดีโอหนังสือดิจิตอลนะครับ จ่ายเงินแล้วหรือว่าตัดบัตรเครดิตแล้ว เราไม่ต้องส่งให้เขา เราใช้การดาวน์โหลดให้เขาก็ได้นะครับ เปิดช่องทางให้ดาวน์โหลดนะครับ แต่กรณีนี้มันจะยุ่งยากหน่อย เราต้องทำเว็บไซต์เป็นการเฉพาะนะครับ ปิดไม่ให้เขาดาวน์โหลด ถ้าเขายังไม่จ่ายตังค์ แล้วก็เปิดให้เขาดาวน์โหลดเมื่อจ่ายตังค์แล้วนะครับ สินค้าอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราพบบ่อยในชีวิตประจำวันก็คือพวก hard good นะครับ hard good ก็พวกเสื้อผ้ารองเท้าเครื่องดนตรีนะครับ ยานพาหนะเป็นต้นนะครับ สินค้าเหล่านี้นะครับต้องส่งทางพัสดุภัณฑ์นะครับ ผ่านทางไปรษณีย์หรือขนส่งเอกชนเท่านั้นนะครับ คือต้องคือไม่สามารถเปิดดาวน์โหลดอ่ะ เราจะเปิดรองเท้าไงให้ดาวน์โหลดใช่ป่ะนะครับ เปิดกระเป๋ายังไงให้ดาวน์โหลด พวกนี้ก็ต้องส่งผ่านขนส่งพวกนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ วงจรของกระบวนการทางอิเล็กทรอนิกส์ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็หนึ่งนะครับ ถ้ากรณีของเราเป็นผู้ซื้อเนาะนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเริ่มจากอะไรครับ มีความอยากก่อนนะครับ กระตุ้นให้อยากนะครับ เห็นแล้วก็อยากนะครับ แล้วเราถึงไปถึงค้นหาข้อมูลว่านะครับ สินค้าประเภทนี้มีใครขายบ้าง ราคาเปรียบเทียบเป็นยังไง บริการหลังการขายเป็นยังไง การขนส่งเป็นยังไงนะครับ เครดิตของผู้ขายเป็นยังไงนะครับ จากนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะสั่งสินค้า แล้วก็ชำระเงินนะครับ แล้วเขาก็ส่งมอบสินค้าให้เรา แล้วก็จะมีเรื่องบริการหลังการขาย นะครับ การสั่งซื้อสินค้าเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายช่องทางนะครับ ตามเว็บไซต์ที่เราบอกนะครับ ถ้านะครับเว็บไซต์ต่างประเทศอะไรอย่างนี้ มันก็จะมีบริการอะไรที่มันซับซ้อนขึ้น มันก็จะมีค่าชิปปิ้งนะครับ บางทีเนี่ยสั่งอย่าง eBay เนี่ยค่าชิปปิ้งเนี่ยคูณสองของราคาก็มีนะครับ มูลค่าของของอาจจะประมาณ สองสามพัน นะครับ บวกค่าชิปปิ้งไปอีก ห้าหกพัน ยิ่งสถานการณ์ตอนนี้ค่าชิปปิ้งยิ่งแพงมากนะครับ จึงไม่เหมาะกับการซื้อของ <laughs> ที่มาจากต่างประเทศเลยนะครับ รับหิ้วก็จะดีนะครับ แต่ นะครับ การชำระสินค้าก็ทำได้หลายช่องทางนะครับ ตัดบัตรผ่านบัตรเครดิต หรือว่าโอนเงินนะครับ แต่ส่วนมากถ้าเราดีลกับการซื้อสินค้าต่างประเทศเนี่ย ส่วนมากมันจะเป็นการนะครับตัดผ่านบัตรเครดิตนะครับ ตรงนี้เราก็ต้องมีความระมัดระวังนะครับ เข้าเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ นะครับ ดูหัว ยู อาร์ แอล ให้ดี ดูแหล่งที่มาให้ดีก่อนที่จะคีย์เลขบัตรเครดิตนะครับ ไม่งั้นคุณอาจจะตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้โดยไม่รู้ตัวนะครับ ส่วนการรับมอบสินค้ามันก็ไม่มีอะไรครับ ถ้าเราเป็นฐานะเป็นคนซื้อนะครับ ก็รอนะครับชิปปิ้งมาหรือว่าเขาส่งมาอย่างเดียวนะครับ ส่วนบริการทางหลังการขายนะครับ ตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงของนะครับผู้ซื้อกับผู้ขาย แต่ส่วนมากถ้าซื้อขายออนไลน์มันจะไม่ค่อยมีบริการหลังการขาย ส่วนมากจะมันจะมาในลักษณะว่าสินค้าซื้อแล้วไม่รับคืนไม่รับผิดชอบอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้มันก็เป็นข้อเสียของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตาดีได้ตาร้ายเสีย เพราะเราไม่เห็นสินค้าต่อหน้านะครับ เหมือนเราเดินเข้าไปช็อปในในร้านเนี่ย เราเห็นสินค้าเรายกขึ้นมาดู เราจับได้เราลองได้ แต่นะครับ ซื้อผ่านอิเล็กทรอนิกส์เอ่อสะดวกจริง แต่เราไม่เห็นสินค้านะครับ มีหลายกรณีที่ว่าเคยซื้อรองเท้ามาแล้วก็ใส่ไม่ได้ก็มีนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ลองไง สี่สิบสอง ก็จริง แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่ สี่สิบสอง ที่เป็น สี่สิบสอง standard ก็ได้ เป็น สี่สิบสอง ของแต่ละยี่ห้อมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นข้อเสียนะครับ สีนะครับ เราเห็นในจอคอมพิวเตอร์นะครับ แต่จอจริงพอสีมาจริงมันอาจจะไม่เหมือนกันได้ ก็ทำให้ fail ได้เหมือนกันนะครับ ก็จริงๆนะครับช่องทางของอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยมันค่อนข้างจะเปิดกว้างนะครับ มีตั้งแต่นะครับรหัสขายขายเป็นอาชีพ แล้วก็ขายเพื่อทำรายได้เป็นหลักร้อยล้านพันล้านก็มีนะครับ ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้เครื่องมือ การศึกษาตลาดนะครับ แล้วก็การใช้นะครับช่องทางที่มีให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ใช้ Facebook นะครับเป็นจุดเริ่มต้นได้นะครับ บางทีลองใช้ฟรีไปก่อน ถ้าเราเริ่มมีทุนเราเริ่มทำเนี่ยเราก็เริ่มใช้เงินกับการ boost post boost post เพิ่มการโฆษณาการมีส่วนร่วมก็ได้ หรือถ้าเรานะครับตลาดเริ่มกว้างขึ้นก็ลองไปที่ Lazada Shopee อะไรก็ได้นะครับ แต่ดูสินค้าเราด้วยว่าเราเหมาะกับมันหรือเปล่าสินค้าเรานะครับ ถ้าอยากอินเตอร์เปิดตลาดเยอะขึ้นนู่นครับวิ่งไป eBay อะไรก็ได้นะครับ พวกนี้มันจะนะครับตลาดจะเยอะกว่าเพราะมันทั่วโลกนะครับบางทีฝรั่งก็จะชอบงานของเรามากกว่าคนไทยก็ได้นะครับ แต่ข้อกำหนดจะยุ่งยากนะครับ ตรงนี้ก็ลองศึกษาดูนะครับ ซึ่งตัวพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็เป็นการ lecture concept ให้ดูกว้างๆว่าเราจำเป็นจะต้องมีอะไรบ้างจำเป็นจะต้องรู้อะไรบ้าง แล้วเราควรจะไปสตาร์ตตรงไหน ต้องระมัดระวังยังไงบ้างนะครับสำหรับบทที่ เก้า นะครับ เรื่องของพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับ มี อีบุ๊ก มี PowerPoint นะครับ มีกระดานสนทนานะครับ มีแบบฝึกหัดทบทวน แล้วก็มีนะครับการบ้านถ้าอยากทำนะครับ มันจะสามารถเพิ่มนะครับไอเดียของคุณนะครับ ลองทดสอบตัวเองดูนะครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่บทหน้านะครับ บทที่สิบ เป็นบทสุดท้ายแล้ว ปิดคอร์สแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ